พืชชนิดหนึ่งนะครับกำลังตกลงสู่พื้นด้วยความเร็วตามแนวดิ่งขนาด วี ศูนย์ เกิดดีดตัวแยกออกมานะครับเป็นสองส่วนเท่ากัน ส่วนหนึ่งของเมล็ดมีความเร็ว วี ศูนย์ ในทิศทางขึ้นอีกส่วนหนึ่งจะมีความเร็วเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ข้อนี้ง่ายมากแต่ว่าเราต้อง แสดงภาพนะครับให้มัน ถูกต้องนะโดยที่เราต้องสมมุติมันให้ให้มันเลยนะฮะว่า ให้เป็นตอนแรกเป็น สอง เอ็ม นะครับ เมล็ดพันธุ์นี้เป็น สอง เอ็ม เพื่อที่จะ พอมันแตกตัวนะครับดีดตัวออกมา จะได้เป็น M กับ M เนี่ยจะได้ง่ายๆนะครับ ตอนแรกนะครับ มันดิ่งลงมานะครับด้วยความเร็ว วี ศูนย์ ขึ้นให้เป็นบวกลงให้เป็นลบนะครับ แล้วเขาบอกอีกว่ามีส่วนหนึ่งนะครับ ดีดตัวออกนะครับในทิศทางขึ้นด้วยความเร็ว วี ศูนย์ นะ แล้วก็ถามว่า อีก ตัวนะครับที่ดิ่งลงมาด้านล่างนะครับ มีความเร็วเท่าไหร่ นี่คือคำถามเนาะ ซึ่งตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับเรื่องของ การอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับโมเมนตัมก่อนระเบิดเท่ากับโมเมนตัม หลังระเบิดนะครับ แค่นี้เองนะครับ โมเมนตัมก่อนระเบิดครับ มวลนะครับเป็น สอง เอ็ม ส่วนความเร็วครับ ลงมาด้านล่างก็เป็นลบ วี ศูนย์ นะครับ คราวนี้หลังระเบิดนะครับสังเกตง่ายๆเลยว่ามันจะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนใช่ไหมครับก็ต้องเอาโมเมนตัม ส่วนนะครับบนกับส่วนล่างมารวมกันนะครับ เอาบนนะครับบนก็คือ M นะครับ วี ศูนย์ ตัวนี้ คูณกันนะครับ กับ วี ศูนย์ เพราะว่าขึ้นนะครับเป็นขาขึ้นก็ให้เป็นบวกเนาะ รวมกับครับ M นะครับ ขาลงนะครับ คูณกับ V ซึ่งตัวนี้นะครับ ทำไมคุณไม่เขียนเป็นลบนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ามันจะออกมาเป็นลบเองนะครับ เดี๋ยวถ้าเขียนเป็นลบเลยเนี่ยมันจะจะผิดนะครับตรงนี้เนาะ ให้เป็นสมมติแล้วกันว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นบวกเป็นลบใช่ไหมตรงนี้นะ M ตัด M ตัด M ไปนะครับ ตัวนี้เป็นลบสอง วี ศูนย์ นะครับ วี ศูนย์ นะครับย้ายมาอีกทีนึงครับเป็น นะครับจากบวกย้ายมาลบนะครับ เท่ากับ V นะ แต่ว่าลบ สาม วี ศูนย์ นะครับ เพราะนั้น จะมีค่าเท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเขียนให้ดูนะฮะว่าอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้นะฮะ เท่ากับลบ สาม วี ศูนย์นะฮะ เสร็จแล้วนะครับแสดงว่า นะครับอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกว่ามันลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีเครื่องหมายติดลบ ของมันเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ